เฮ้ย กินคำใหญ่นะแม่ กินคำใหญ่เด้อ
เออ กินจังใดคำใหญ่
โอ้ จำน้ำเอาติเจ้า
เอาน้ำมันบ่เค็มฮัก
เออ พอดี
เค็มบัก
ว่า ผมมันงวดก่อนน่ะผมไปเชื่อเขา เขาบอกว่าเอาเกลือใส่ ผมเลยใส่อันนี้ ผมเฮ็ดเองผู้เดียวเนาะ ไม่มีผู้ใดกวนผม ขอบคุณแม่แดงนะครับ เอา อีกสักครู่ไลฟ์สดนะครับ เอา คลิปนี้ครับพี่น้อง นึ่งไก่ ตุ้มโฮมกินข้าวกินน้ำกันครับ แม่แดงเพิ่นสนับสนุนมา ขอบคุณครับ นี่ครับพี่น้องครับ หมักแล้วได้ดิ กำลังตำเครื่องใส่อยู่ครับ ไก่
โอเค โอเค
คลิปนี้ขอบคุณแม่แดงนะครับ แม่แดงสายจวดนะครับ เพิ่นว่าให้ไปซื้อไก่มาเฮ็ดน้ำไต้ต่อนสู่กันกินว่าซั่น จารย์ลอยก็เลยว่า หาแนวคนก่อนบัดนี้ จารย์ลอยก็เลยว่าซื้อมาเฮ็ดสู่กันกินซั่นดอกว่า อ่ะ ให้พระเอกโตกำลังตำเครื่องอยู่ แล้วคนกับเขาก่อน คนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อมันก่อน ใบกะเพรางามๆ เลยครับเนี่ยพี่น้อง นะครับ มา เดี๋ยวจะทำสูตรจารย์หลอย ตอนนี้พระเอกตุ๋ยกำลังตำเครื่องให้อยู่
พี่น้องครับ
โอ้ บักพริกแห้งไว้ใส่คือบ่มี
บักพริกแห้งใส่พร้อม
ใส่ มันจังสิหอมลูกพี่ เดี๋ยวๆ
บักพริกแห้ง หาเบิ่งก่อน บ่มีเด้ครับ
บ่มีบ่ โอ้ย ลืมซื้อมานำเลยวันก็เลย
เดี๋ยวผมหาเบิ่งแต่เขากันซ้ำมันทันแหลกครับ
เออ นี่มันจังแม่นมันตำบักพริกใส่น้ำนี่แม่นเลย สุดยอดเลยพี่น้อง จุดแก๊สให้นะลูกพี่ นี่ครับพี่น้องครับ จุดแก๊สให้นะ มีบ่อันไฟแช็ก
มีครับอาจารย์
นี่ ใส่เครื่องแล้วหลายจังหอม
จำเป็นให้กันนะ
ใส่หลายๆ โลดมันจังหอมนี่ คนใส่กันบัด เอ้ย อันนี้ไปใส่เบิดพ่อ พ่อ บักสแตนเลสนี่ไปใส่เบิด
สแตนเลส สแตนเลส เลสแบบไหน
เสียมาใส่อันน้ำแล้วมางุ้มตัวนี้ไหม
นี่บ่เห็นแล้วก็สิอยู่นำกระเทยเนี่ย
ว้าย
มันเป็นสีเนี่ยไป
เอา เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวก่อนพี่น้องครับ
ครับผม
เอ็ดดี้โทรหาไป
โทรเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
มันก็มีแต่กะละมังไง
เดี๋ยวออกมา
เดี๋ยวกะละมังไงผมใส่น้ำหน่อย ยกมาโต๊ะ ลองเบิ่งดู
เออ เดี๋ยวเราจะลองไง อันน้อยๆ
เดี๋ยวขึ้นเตาก่อน เอาใส่เบิ่งดู
เออ
มันสิฟิวบ่
แม่น
มีฟิวเลย
มันไง เทิงปากมันหนึ่งมันบ่ตรง
แม่น
เจ็บปวด
เอาผ้าห้องก่อน
บ่ห้องก็ได้บ่ บ่เป็นหยัง
เขียนสิพ่อ
เออ
ได้อยู่ดอก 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 ใส่น้ำ
ฮ้อนคือเก่าหั่นล่ะ
น้ำไต้ต่อน
ครับ น้ำดี
น้ำไต้ต่อน เนี่ย สุดยอดเลยบัดนี้ มา
เออ ไต้ต่อนแท้
ไต้ต่อนแท้
เรียบร้อย
ใบกะเพราจังใส่น้ำหลัง
ใส่ท้ายน้ำบ่นี่ ยามมันเดือดโตออก
เอาโคกไปล้างไว้เด้อ
น้ำเดียวแล้วเลย น้ำมันไหล
จักสองน้ำ
โอ้ นี่จังสิได้การมันบ่
แม่นครับ มันจังสิเปื่อย สองน้ำสามน้ำ
นี่คือสูตร
สูตร แต่กี้แต่เก่ามันต้องเป็นอันหม้อมันต้องติดกันนะ อันนี้มันบ่มี
เสียบกว่านี้
หม้อหุงข้าวนะ รายการเลย
ของเขามัน
ได้อยู่ดอก มันอบไอฮ้อนได้อยู่
มีหม้อน้อยอันหนึ่งของพ่อ แต่ว่า
ครับ
หมู่เด็กน้อยมันเอาใส่เอากินไปแล้วมันก็บ่เอาคืน
เอาได้อยู่ดอก น้ำไต้ต่อน
เสียไปเลย
ขอบคุณแม่แดงนะครับ แม่แดงสายจวด ครับผม
ขอบคุณมาก
พ่ออ้วนว่าหุงข้าวแล้ว กินข้าวเหนียวหลายมันเป็นเบาหวาน
ๆ เบาหวาน
น้ำตาลมันไหล
ไม่ได้กินข้าวเจ้า
โอ้แลกตาคือด้านสอดจังได๋นอนี่นอมันสิได้ไล่บ่นี่ โอ้
บ่ไล่ก็ไล่สองคนเลยตัว
บ่แล้ว ช่องใหญ่เพิ่นแหม ไล่ช่องใหญ่แหม
ไล่
โอ้ ฮ้อนแล้ว มา มา มา
ฮ้อนไว้เลย
บ่ฮ้อนดอก อันมือนี่
เออ แต่ว่ามือ
เออ แต่ว่าน้ำน่ะฮ้อน จับได้
โอ้ย บ่ผ่านี่บ่โยนถิ่มดอก
ไปเลย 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 มาสิคนอันนี้ก่อนบัดนี้ เอ้ย ติดหม้อ ติดก้นหม้อแล้วเนาะ คนก่อน โอ้ย ไม่ติดอีหลี โอ้ ติดอีหลี
เพราะว่าอากาศมันฟูหน่อย
เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม กาดฟิวเนาะ บ่ คนก้นหม้อก่อนซะเด้ มันจะบ่ติดกระทะ ติดบ่โกติดก้น โอ้ย หม้อมันบ่ได้เนาะ หม้อมันใหญ่กว่า แม่มึงบาดนี้ คนก่อนพี่น้อง คนก่อน โอ้ย อย่าไหม้เด้อลูก เออ น้ำหลายอยู่ดอก บ่ บ่ บ่
เอาสิ เอาสิ
แม่น แต่ว่าสิคนก้นมันก่อน มันจังบ่ติดก้น เอ้ย อย่า เอาคนให้เฮานะ เทิงไทยกล่องเทิงคนเนาะ ตั้งตรงๆ คนลงจากใต้ มันติดก้นนะ นั่นเด้ นั่นเด้ เออ คนเลย คนเลย เอา จับให้เรา เออ แม่มันฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนครับ
เออ ว่าแต่มันบ่ติดก้น มา เอาน้ำมาบัดนี้ แม่งเอเล่เลยว่ะ
ตอนใหญ่ๆ
เต็มหม้อเลยบัดนี้
เทิงตับเทิงน่อง
เอา พวกพี่ โอ้ คือใส่หน่อยแต่น้ำไหม
เอาอยู่บ่ครับ
เอาตักเกลือมาใส่ เอาปิดไว้ก่อนหน่อย ปิด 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 เออ มันเปิดออกแต่โดนแล้วไหม มันสิไหม้หม้อ <laughs> จะเกลือมาใส่เอาลูกพี่ มันบ่มีหม้อน้อย หม้อน้อยก็บ่เห็น ใส่บักใหญ่ๆนี่ล่ะ น้ำอยู่ในอันหม้อหุงข้าวใหญ่นั่น เปลี่ยนน้ำอีกจักสองน้ำพอดีพี่น้องนะครับ อีกจักสองน้ำ เออ เอาลงเลย มันฮ้อนไวเลยเด้ แก๊สนะ
แม่นครับ
ต้องเอาน้ำใส่เทิงพี่น้อง คันน้ำบ่ใส่เทิงไหม้หม้อนะครับ เอา บ่ฟิวปานใดดอกเนาะ ได้อยู่ดอก <laughs> โอ้ย มันบ่สนิทเว้ย เอา เอา ยามัน ได้อยู่ดอก คนเบิ่งแล้วว่าหั่น มีน้ำบอกว่า เจ้าน้อยน้ำก็ออกอีก
แม่นครับ
น้ำไก่
ต้องเติมอีกแม่นบ่
บ่ บ่ น้ำไก่ เอา เฮ็ดจังได๋จังมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนน้ำบัดนี้ แน่ มาแล้วบ่ โอ้ย คันมาช้ากว่านี้สิหนีแล้ว ว่าสิเมือเขมราฐไหมมื้ออื่นไหม
ว่ามันเตรียมของถ่าอยู่เนาะ
เตรียมถ่าจังได๋ก็ยังว่าสิจัดเก้าอี้จัดหยังถ่าใส่ได้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าสปอตไลท์บ่ฮู้ว่ามันอยู่ไส แต่ว่าถ่าอัน
เฮาก็ทักทายไปเรียกน้ำย่อย
แม่น แม่น ร้องเพลงพร้อม แล้วก็คุยกับพี่น้องนำ เฮ็ดน้ำใต้ตอนอีกรอบนึง เอาใส่ใบกะเพราลงแล้ว
ตอนใต้น้ำ
เอาไป
จะกินกันแล้วเนาะ
แล้ว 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 แม่แดงเราสนับสนุนมาก็เลยเฮ็ดสู่กันกินนี่ล่ะ กินข้าวแลงซะก่อนจังไร
คือวันนั้นตัว
บ่ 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 คิดว่า รสดีใส่หน่อยนึง
แม่นบ่
ใส่หน่อยนึง
เติมเกียร์ดอกติ
บ่ บ่ บ่ได้ใส่เกลือคือจังมื้อนั่นล่ะ สูล่ะมาทวงกูมื้อนั้น ผู้ใดมาในศิลปินเนาะก็จังเห็นพระเอกหมิงรถจอดอยู่หันผู้ใดนั่นเอานางเอกเข้ามาไปนี่
นี่นางเอกสอยก็มาแล้ว
เออนี่เด้นางเอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นางเอกซอย ใส่นางเอกนุ่นคือว่าอยู่น้ำกัน
ไปทางใดผู้เดียวนี่บ่เห็นออกมากับบ่เห็นก็เลยออกมาก่อน
โทรนำโทรนำโทรนำมากินข้าว หนูนิดหนูนิดมาเอาไก่ไว้ให้นักดนตรีเด้อหนูนิด
จะนักดนตรีเขาก็มาแล้วมันบ่
เพิ่นเออเพิ่นอัน
บางส่วน
อยู่นี่ละเอื้อนหนูนิด มาเอาอันนั้นเด้อหนูนิดก็พูดอายบ่อยู่มันเอางง
พระเอกมิงก็มาแล้วติ
เอาพระเอกมิงมาเลยเห็นรถจอดอยู่พุ่นเอาอีกจักหน่อยสิไล่สดครับพี่น้อง
พระเอกตัวน้ำแน่เห็นว่ากันอะไร
พระเอกตัวก็มีอยู่ติ
เออพระเอกตัว
ไม่มีหมาอยู่
มาอยู่มันบ่โอ้ยเราตายแล้ว
เออ เอา มาร่วมพ่นกัน
ตายไปแล้วกันอยู่ไหม
มาไล่สดพบปะพี่น้องอีกจักหน่อยครับเดี๋ยวว่ากินข้าวก่อนครับตอนนี้ใกล้ๆสิสุกแล้วเอาจวดโอ้สุกแล้วไปยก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 บัดนี่
เรือครับผม
เออเอามาเทเลยน้องมา ไม่ใช่บัวไม่ใช่บัว มาเข้าอันบาเล่ให้แน่นี่
เนี่ยครับบาเลีย
เขากล้องเขากล้อง
แล้วเห็นนะ
เออ
เหงา
กูเหงากูเหงากูอยู่ผู้เดียวกูเหงาบ่ได้เฮ็ดเจียวสำเร็จสูตำเจียวบักนาวนะคักเลยเด้อ เทแล้วน้องเอา เสร็จแล้วโทรพี่อยู่พุ่นนางเอกซอยฝากเนี่ยโทรพี่ นั่นอยู่ก้นโคกนั่น โทรพี่ในละคุณนางเอกนุ่นคือนั่นมาแท้
หวาน
เทออกเบิดเทออกเบิดติดก้นหม้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาขวดก่อน
นี่หยังก่อน นี่หยังนี่
ให้เขาขวดก้นหม้อก่อน
อย่างนี้เหรอ
เออ
เอ้ยมันติด
ขวดออกมาเลยเออมันติดสร้างมัน
ไก่ใต้น้ำ
แมนสูตรจานลอย
ฝีมือจานลอย
แมนแล้ว ขอบคุณแม่แดงเด้อครับเด้อ
ขอบพระคุณครับขอบคุณแม่แดงครับ
พระเอกหมิงกับแม่ยายแดงกำลังมา
ขาดเพราะเขานึง
โอ้ พระเอกหมิงกับแม่ยายบัว
เฮ็ดจังได๋สิกินเหลือบัดนี้
โอ้สวดหมูโกกเลยใช่ล่ะ
เอา จะได้ที่กินเบิร์ดเบิ่งโอเค
จะบอกหนูนิดไป
ห้ามบอกเราดิ
เออเอิ้นกันมา
มาเด้อพี่น้องไก่ใต้
ตับกับพ่อตับ
น้ำไก่ใต้น้ำครับ
พระเอกหมิงแม่ยายบัวใช่ล่ะเล็กตา
ยอด
พ่ออ้วนพ่ออ้วน
มาแล้วมาแล้วเสียงอ้วนๆมาแล้ว
แซ่บๆต้องกันครับขอแรงครับพี่น้องครับ
เขาแรงครับ
ทั้งตับไก่
พ่ออ้วนแล้วแล้วเด้อพ่อย่าๆไปใส่ละมามา
มีช้อนอ่ะ
มีช้อนพลาสติกมี
ออก
มาแล้วบ่จะเป็นเดินยากเนาะ
สิละ โอ้เสียเข้าเจ้า
เฮ้ยเท่าๆเดี๋ยวมาเอิ้นยากเท่าๆเนี่ยก้นแขวได้เลย
เสียเข้าเจ้าเอาให้
ไปสั่นแล้วแหละสีร้อน
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ใส่ลูกไส้ ลูกไส้ดิ
โอ้ย
ศิลปินเฮามากหน้าหลายตา
เอิ้นมาเอิ้นมากินเขา นี่แล้วนะเด้อนี่
พี่แอดดี้พี่ซอย
มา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 พี่น้องมา
มา
ค่ะมา
พ่ออ้วนครับแล้วแล้วเด้อพ่ออ้วน
ไอ้มิงก็มาแล้ว
นางเอกนุ่นเล็กต้ามาเล็กต้า มาซิมก่อน
ครับพี่น้องครับ
มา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 กินข้าวน้ำกันหลายๆคนตุ่มห่วมไปยับเอากัน
มาเด้อมาเด้อจ้ะ
ยับเอากันยับมาพี่ทั้งพี่เจ้า
ห่อนๆเลยพี่น้องหัวตะปงมาหันครับผม
ไปโตไปทั้งคุณเจ้า
ครับ
แม่บัวเขาทั้งในก็ได้แม่
มามาแม่ยาย
เมียงได้เมียงนางเอกนุ่นอยู่ไสอาอายเด้อาอาย
กินข้าวน้ำกันหลายๆคน
โอ้ยมิงกะทิมาน้ำคนนี่ละ
ว่า
พี่
เอาคือตอนนี้เขามีเขาบ่
เอาแต่ว่า
เขาบ่อ้วนแล้วหุงไว้
นี่ข้าวเจ้า
เต้
ข้าวเจ้า
โอ้มีข้าวเจ้า
เอายายยายยายมายายมา
นั่นแหละสอดบ่วงซ่องซ้ำ
ยายมายายมา
โอ้ที่เห็นแล้ว
น้องอาอายกับน้องนิดกับนักดนตรีให้มาแบ่งเอาไปกินเพราะอ้วนก็จะมาแบ่งเอาไปตักข้าวเจ้ามา
เด้มาแล้วไอ้เด้ครับ
อะไรมามามา
มาพระเอกสวัสดีครับสวัสดีสุชาติ
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เออ
พระเอก
สวัสดีครับ
มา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 
ของคนรอ
มามา
สวัสดีครับพี่น้อง
พอดีกินข้าวแรงน้ำกัน
โอ้ได้ไก่ไต่น้ำดิไอ้
ครับผม
แมนแม่แดงเล่าสนับสนุนมาให้ก็เลยเฮ็ด
โอ้ขอบคุณแม่แดงครับ
เสียงไหน
สู้กันกิน
ขอบคุณแม่แดงครับผม
ครับ
กล่องเจ้ามางามเดี๋ยวพี่
ก็มันคือว่าเข้มแท้
กินแล้วแล้วไปต่อท่าพระ
เอ้า
มามามา
ข้าวเหรอคะ
มีค่ะ ข้าว เดี๋ยวไปเอามาแป๊บเดียว
บอกพ่ออ้วนมานำ
ครับผม
มากินนำกันหลายๆ คนจังแซ่บ เอาเลย ตักเลย
จอง
ข้าวเหนียว อันนี้จอง ข้าวเหนียวแต่วันไหนเนี่ย
โอ้ย เขาจะหลายมื้อ
มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ
เอาตัว เอามาคือสิอันถ่านั่งตั้งแต่หม่องหันหม่องนี่
มา
หยังอีกบาดนี่
เขามานั่งถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำตัว
โอ้ย
ผู้เพิ่นซื้อไก่ให้ก็ขอบคุณเพิ่น
เอา
เนี่ยแม่ยายบัวก็มากินนำ
เออ มา
โตมาเถินโต
มาเด้อ
พ่ออ้วนเด้
อันเดี๋ยวตักไปให้พ่อ
อายครับหนูนิด ตักแบ่งไปให้นักดนตรีเนาะ
เขาห่อไว้ไฟใดล่ะ
ตั้งรถ ตั้งรถ มันหุงหมอตอนนี้
มาครับพี่น้องครับ ตุ้มโฮมกินข้าว
นี่คือข้าว
มา มา
ตอนนี้ว่านางเอกนุ่นว่าสิมานำก้นนะครับ แต่ว่าหัง
โอ้ นัวอยู่
บ่ทันนั่นเห็นสวดอยู่
นัวดี นัวดี
วันนี้จะมีไลฟ์สดด้วยนะครับ เดี๋ยวพบปะ FC นะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อกับแม่ยายบัว มาครับ
มา ไก่แซ่บแซ่บ
จานร้อยเฮ็ดเอง
ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจ
นั่น ตายแล้วเด้ บัดนี้ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจเลย
ใครจะเอาข้าวยกมือ
โอเคครับ ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมพี่น้อง คักหลาย คักหลาย
เจ้าว่าเป็นโรคเก่าตัวเตี้ย
บ่ มันจะเป็นโรคติด ก็เป็นหนองมาแม่โรคเก่า
ขอบคุณแม่แดงครับ
ขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณแม่แดงครับผม
เดี๋ยวมียังกิน
เอากินโลดสัน เฮามันจังแซ่บ แบ่งให้พ่ออ้วนบ่ เออ โอเค พ่ออ้วนเราอันย่างมานั่งนำหมู่ยาก เราว่ามาหินอ่อนเรานั่งบ่ได้ เอา ดึกเฮาบัดนี่ จวด
จวด จวด